ดื่มน้ำชงยังไงให้สุขภาพดี ก็ดื่มน้ำชงที่ใส่น้ำตาลของหล่อฮังก้วยวีมินไบโอเลยสิคะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาชงให้ดูแบบเล่นๆสักหนึ่งแมตช์เพราะส่วนตัวคือเป็นคนติดน้ำหวานไงติดน้ำชงแต่วันนี้จะมาชงโกโก้ให้ดูนะโกโก้ตัวนี้เป็นโกโก้ Max Low ของเราเองแต่มันก็มีความเข้มข้นอยู่แล้วแต่เราอ่ะเป็นสายติดหวานติดความหวานของน้ำดื่มน้ำหวานน้ำชงเราก็อยากจะเพิ่มความหวานลงไปแต่เป็นความหวานที่เป็นความหวานเพื่อสุขภาพนี่นะจ๊ะอย่างแรกเลยก็ใส่น้ำดื่มน้ำชงที่ทุกคนชงนะใครอยากเอาไปชงกับพวกชากาแฟชาเขียวชาไทยโกโก้สามารถชงได้หมดเลยนะจ๊ะแล้วก็นี่ ก่อนที่จะใส่ไปขอความกรุณาเขย่าก่อนนิดนึงนะคะสักสองสามทีแบบนี้เพื่อให้หล่อฮังก้วยและพรีไบโอติกเขาผสมเข้ากันได้ดีเอาตามความหวานได้เลยนะว่าใครจะชอบหวานน้อยหวานมากก็ใส่ลงไปได้เลยจ้ะส่วนตัว <laughs> ขอจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วเพราะว่ายังไงกินไปก็ค่าน้ำตาลเป็นศูนย์นี่เลยเสร็จแล้วเครื่องดื่มที่เราทำจากน้ำตาลหล่อฮังก้วยเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพไปซะแล้วอืมขอชิมก่อน อื้อหือ บอกเลยว่าคนที่เป็นเบาหวานเบาหวานสามารถทานได้นะแล้วตัวเนี้ย ใครที่มีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่ายระบบลำไส้ก็สามารถทานได้ด้วยกินไปเลยแบบเลิศๆ